กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แอฟ ทักษอรโพสต์ล่าสุดชวนสงสัยหลังทิมพิธาบอกแอฟว่าไงผมว่าแบบนั้น แอฟ ทักษอรเคลื่อนไหวไอจีหลังทิมพิธาพูดกลางรายการโหนกระแสบอกแอฟว่าไงผมว่างั้น เมื่อคืนเพิ่งคุยกัน เรียกได้ว่าทั้งแอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ กลับมาเป็นโสดก็ฮอตมากๆ กระแสนั้นมาแรงจริงๆ สำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ก่อนหน้านี้โดนจับตามองเป็นพิเศษแถมหลายๆคนยังเชียร์แอฟกับคุณทิมให้เป็นคู่กันเพราะเคมีทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆ แถมอายุก็เท่ากันอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มกรรชัยได้ถามแอฟ ทักษอรในรายการสามแซ่บหลังมีข่าวทิมพิธาโดยหนุ่มกรรชัยได้ถามว่าตอนนี้ข่าวลือมาแรงมากเลย ซึ่งแอฟก็ตอบว่าอันนั้นก็ข่าวค่ะ แล้วความสัมพันธ์กับนนกุลล่ะ ทางด้านแอฟ ทักษอรตอบว่าอันนั้นพระเอกอีกเรื่อง ทางด้านหนุ่มกรรชัยยังถามต่อว่าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมตอนนี้ แอฟ ทักษอรเลิกลัก ตอบโสดเต็มหนึ่งร้อยบ้าง ไม่หนึ่งร้อยบ้าง เป็นอันชัดว่าตอนนี้แอฟโสดไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้า ส่วนจะเป็นใครนั้นคงต้องรอดูกันต่อไปว่าหนุ่มคนไหนจะได้หัวใจแม่ไปครอง วันนี้ สิบ กรกฎาคม ทิมพิธาเดินทางมาร่วมพูดคุยในรายการโหนกระแส ซึ่งช่วงหนึ่งทางรายการด้านหนุ่มกรรชัยจี้ถามสถานะทิมกับแอฟ ทักษอร โดยได้แกล้งแซวขนาดยุ่ง ยังเห็นแอบไปกดไลค์แอฟ ทักษอร ซึ่งทางด้านทิมพิธาตอบกลับแบบยิ้มยิ้มว่านี่สามแซบหรือโหนกระแส คุณแอฟว่าไงผมก็ว่าอย่างนั้น เดี๋ยวคนเข้าใจผิด ก็คือเขาตอบพี่หนุ่มครั้งล่าสุดยังไงก็ตอบตรงกันครับ เพราะยังไม่ได้เตรียมกันมา เขาว่าไงผมว่างั้น เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานครับ ล่าสุดไปส่อง ไอ จี แอฟ ทักษอรหลังทิมพิธาบอกว่า แอฟว่าไงผมว่างั้น เมื่อคืนเพิ่งคุยกัน ซึ่งพบว่าทางด้านแอฟ ทักษอรได้มีการโพสต์รูปภาพพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เอายังไงดีนะ ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะหมายถึงเรื่องอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆด้อมส้มเฮกันต่อเนื่องเลยจ้า ขอบคุณทีนิวค่ะ